หมดปัญหาเรื่องไม่มีไฟไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่ยังดูกล้องวงจรปิดได้ วันนี้เรามีตัวช่วย แผงโซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่ รุ่น เอช เอส ขีด เอส แอล แปดศูนย์ ดับเบิลยู สี่ศูนย์ เอ ใช้งานได้จริง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้า แบตเตอรี่ของเราจะเป็นแบบลิเธียมไอออนขนาด สิบสอง โวลต์ สี่สิบ แอมป์ สามารถต่อกล้องได้ สอง ตัว ส่วนกล้องจะเป็นกล้องใส่ซิม สี่จี รุ่น เอช ดับเบิลยู สามสาม เอ็ม พี ที สามศูนย์สาม ดับเบิลยู ขีด สี่จี กล้องรุ่นนี้มีความชัดที่ สาม ล้านพิกเซล ฟังเสียงและพูดคุยโต้ตอบได้ หมุนติดตามบุคคลได้ กลางคืนสามารถเปิดไฟหน้ากล้องให้เป็นภาพสีได้ ดูออนไลน์ผ่านมือถือด้วยแอปพลิเคชัน HiView Wi-Fi ได้ทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจ้า